สมมติยกให้เขาแล้ว แล้วเขาไม่ดูแลปล่อยให้นอน นอนทับขี้ทับเยี่ยวตัวเองเงี้ยเราก็รับไม่ได้นะเออถ้าแม่จะมี จะยกให้ลูกอะยกบ้านให้ลูกคนคนใดคนหนึ่งแล้วเขาปล่อยให้แม่นอน ทับขี้ทับเยี่ยวงานการก็ไม่ทำไม่ช่วยทำไม่หาข้าวหาน้ำให้กินไม่พาไปหาหมออย่างเงี้ย เราก็รับไม่ได้นะเราก็พยายามเตือนสติแม่เรานะว่าอย่าอย่าผิดพลาดแบบนี้เด็ดขาด ก็คือสรุปปัจจุบันเนี่ยน้องสองคนก็ไม่มีใครดูแลแม่นะไม่มีใครสนใจใยดีแม่แม่เลยไม่มีใครเหลียวแลแม่เลยมีเราคนเดียวที่ส่งเสียให้กินเราก็พยายามจะจะจะบอกมันแหละบอกมันว่าเนี่ย ตัวเองเป็นลูกอ่ะเห็นแม่แก่แล้วลำบากแล้วก็มีเงินก็ช่วยแม่บ้างไม่ใช่เห็นแก่ตัว เก็บไว้กินแต่คนเดียวเออกับแม่หวงขี้เหนียวแต่กับผัวกับเมียเนี่ย เออแต่กับผัวกับเมียเนี่ยเออ ไม่หวงไม่ขี้เหนียวเราก็เลยพยายามเตือนสติน้องอ่ะแต่มันมันมันคิดไม่ได้กันนะ มันยังคิดไม่ได้กัน อืม เออบางคนอ่ะบางคนอาจจะคิดได้ตอนที่แม่แม่ตายแล้วเออหรือหรือมันอาจจะคิดไม่ได้เลยพอแม่ตายปุ๊บมันก็จะมา มานี่ไม่ได้อะไรหรอกมามาอยากได้สมบัติอะไรเงี้ย เราจะคอยดูนะว่าเมื่อไหร่มันจะคิดได้นะเราจะคอยดู เราก็จะคอยดูอยู่แบบนี้แหละอืม เราโกรธนะเราโกรธและโมโหมากที่น้องเรามันมันมีนิสัยเป็นแบบนี้สันดาน สันดานลายออกแล้ว ในอดีตมันเป็นคนดีคนหนึ่งนะ แต่พอปัจจุบันไม่รู้มันมันลายออกมันกลายเป็นคนมักได้มักดีมันมันกลายเป็นคนเห็นแก่ตัวเออ เออเห็นแก่ตัวเห็นเห็นคนเห็นเห็นคนอื่นดีกว่าครอบครัวอยากด่าอะไรก็ด่าอยากว่าอะไรก็ว่าไม่ไม่เคยรักษาน้ำใจเราจะคอยดูนะ วันใดวันหนึ่งที่มันล้มขึ้นมาเออมันก็ไม่พ้นครอบครัวหรอกถึงถึงแม้มันจะไปอันนี้พูดถึงนะถึงแม้มันจะไปตายข้างถนนจะไปไป ไปแบบตกอับยังไงคนในครอบครัวมันก็ไม่พ้นหรอกเออไม่พ้นคนในครอบครัวหรอก บอกตรงแต่คนอื่นน่ะ ไอเมียที่มันบอกว่ามันรักนักรักหนามีมีเงินเท่าไหร่ก็เปย์เขาหมดทุ่มเทเขาหมดแต่แม่ไม่ให้สักบาทเนี่ย เวลามันเจ็บเจ็บไข้ได้ป่วยมาเวลามัน ทำงานหาเงิน ส่งเมียไม่ได้อะเขาจะเลี้ยงมันอยู่ไหมถามจริง เออเขาจะยังเลี้ยงดูมันอยู่ไหม มันให้ให้ให้ความสำคัญกับ กับเมียมันก็ไม่ผิดเออให้ความสำคัญกับเมียมันก็ไม่ผิดนะคนที่เป็น คนที่มีลูกมีมีผัวเนาะคนที่มีลูกมีผัว มีลูกมีเมียเนี่ยเออให้ความสำคัญกับครอบครัวมันก็ไม่ได้ผิดหรอกแต่ว่าคุณอย่าลืมแม่คุณอย่าลืมแม่สิ แม่คือคนที่แบบสร้างให้คุณเติบโตขึ้นมาเออสร้างให้คุณเติบโตขึ้นมา ส่งเรียนหนังสือกว่าจะจบก็ เลือดตาแทบกระเด็นเนาะกว่าจะเรียนจบกว่าจะส่งเสียเลี้ยงดูให้โตมาขนาดนี้เนาะอืม เวลามีเงินก็ให้นึกถึงแม่บ้างเนาะไม่ใช่เวลามีเงินแล้วเงียบขี้เหนียวเออ เงียบขี้เหนียวไม่ให้ ให้แต่เมียให้แต่ผัว นั่นแหละ เราก็พยายามเตือนสติน้องนะแต่มันไม่ฟังเราหรอกอืมแค่เราอ้าปากมันก็ด่าเราแหละอืมแค่เราอ้าปากมันก็ด่าเราแล้วมันไม่ให้ความเคารพนับถือเราทั้งๆที่ เราสร้างบ้านหลังนี้ให้ให้พวกมันได้มีที่ซุกหัวนอนเออมันไม่เคยคิดคิดถึงบุญคุณเราหรอกอืม ขนาดบุญคุณแม่มันยังไม่นึกถึงเลย เขาเรียกว่าคนเห็นแก่ตัวเนาะเออคนเห็นแก่ตัว เขาเรียกว่าคนบัวใต้ตมเนาะบัวใต้ตม เออบัวใต้ตมใครพูดอะไรไปใครแนะนำอะไรไปใครหวังดีอะไรไปมันก็ มันก็ดูไม่ออกมันก็ฟังไม่เข้าหู เออ ฟังหูซ้ายทะลุหูขวาอืมคิดไม่ได้คิดแต่จะเห็นแก่ตัว คนเดียวเนาะคิดแต่จะเห็นแก่ตัว นั่นแหละก็หวังว่าสักวันหนึ่งพวกมันจะคิดได้นะเออพวกมันจะคิดได้ เนี่ยไอ้เงินประกันชีวิตก็เหมือนกันเราก็ส่งเสียอยู่คนเดียว ประกันชีวิตเนาะแต่ละแต่ละแต่ละปีเนี่ยโอ้ยหลายบาทมากเพราะว่าส่งทั้งของพ่อของแม่สองคนใช่ไหมประกันฌาปนกิจสหกรณ์เวลามีคนตายก็ต้องส่งอะไรเงี้ย ประกันฌาปนกิจสหกรณ์ประกัน ฌาปนกิจเงินล้านประกันฌาปนกิจหมู่บ้านสามอย่างไง เออสามอย่างไงมีเราส่งคนเดียวเออมีเราส่งคนเดียวแล้วน้องสองคนไม่ช่วยส่ง ไม่ช่วยส่งแต่แต่เวลาเอ่อพ่อแม่เสียชีวิตมันก็มันก็จะอยากได้เงินเด้อเออคอยดู มันอยากได้เงินอยู่แล้วแหละอืม แต่เวลาให้ช่วยกันส่งเนี่ยเงียบเลยนะอ่าให้ช่วยกันส่งนี่เงียบไม่ยอมช่วยกันส่งเลยเออ เราก็พยายามจะถามมันว่าเนี่ยจะช่วยกันส่งไหมส่งเดือนละห้าร้อยเดือนละพันก็ยังดีเดือนละเอออย่างอย่างน้อยอย่างอย่างไม่มีอ่ะห้าร้อยเดือนละพันก็ยังดีอันนี้ไม่ให้สักบาทเลยไม่ช่วยสักบาทอืมไม่ช่วยสักบาทไอ้คนเห็นแก่ตัวแบบเนี้ย เหนื่อยนะเหนื่อยใจนะคุยกับคนเห็นแก่ตัวแบบเนี้ยแม่ แม่เราก็ขยันนะอืม ขยันมีเงินเท่าไหร่ก็ทุ่มเทให้ลูกชายจนหมด เออ เสียแรงที่แม่รักและทุ่มเทอืมแต่แต่เวลามันมีเงินอ่ะมันไม่นึกถึงแม่เลยเออ นั่นแหละ คือสิ่งที่เจอณตอนนี้เนาะอืม ก็หวังว่าแม่จะคิดได้นะ เราก็พยายามจะเตือนสติแม่ทุกวันแหละ อืม เราอยู่เมืองนอก เราก็ซื้อซื้อซิมอินเทอร์เน็ต ซิมรายปี ใส่ใส่มือถือให้แม่เพื่อที่จะได้ จะได้โทรไปหาแก เออ โทรไปคุยกับแกว่าสารทุกข์สุขดิบเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย เหนื่อย คุยกับคน คนที่โตแล้วแต่ ดีชั่วน่ะ ทุกคนมันรู้อยู่แล้วแหละ เออ เราคิดว่านะ ดีชั่วทุกคนมันรู้ มันรู้ตัวอยู่แล้วแหละ แต่ แต่ว่ามันจะทำหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่ง แสดงว่ามันรู้ดีรู้ชั่ว แต่มันไม่ทำก็แสดงว่า มันเป็นสันดานเนาะ เออ มันเป็นนิสัยของเขา นิสัยสันดานของมนุษย์เนาะ อืม เวลาแม่ขอเงินก็อ้างว่าแต่ไม่มีไม่มี อืม แต่เวลาตัวเองไม่มีเงินนะมาขอเงินแม่ตลอด อืม เวลาตัวเองมีเงินไม่เคยนึกถึงแม่เลย เราก็ขอให้เขาช่วยนะ ช่วยเราส่งเงินประกันชีวิตนี่แหละ แต่ไม่มีใครช่วยเราเลยน้องสองคน ไม่มีใครช่วย แต่บ้านอยากได้นะ ที่ดิน ที่ดินอยากได้ เออ สมบัติอยากได้ บ้านอยากได้ เงิน เงิน เงินประกันชีวิตอยากได้ แต่เวลาให้ช่วยส่ง ไม่มีใครช่วยส่ง บางทีเราก็เหนื่อยนะ เหนื่อยส่งคนเดียว ท้อ ท้อใจ แต่ไม่รู้จะทำยังไงได้ ก็มันหน้าด้านหน้ามึนกันทั้งสองคนเนาะ พูดอะไรก็ไม่ได้ พูดอะไรมันก็ด่า เออ มันก็ด่าเรา มันไม่เคารพนับถือเราไง เออ แม่ก็นั่งเป็นหัวหลักหัวตอ มันไม่เคารพ มันคิด มัน มัน มันคิดว่ามันโตแล้ว มันอีโก้สูง ใครพูดอะไรก็ไม่ฟัง เออ มีความ ใช้ความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ เออ ใครพูดอะไรก็ไม่ฟัง มันจะคิดว่ากูโตแล้ว กู กูมีความคิดเป็นของตัวเอง พวกมึงไม่ต้องมาสั่งมาสอนกูอะไรประมาณนี้นะ คนแบบนี้นะ เขาเรียกว่าคนบัวใต้ตม นะ บัวใต้ตม ไม่ยอมฟังความคิดเห็นของคนอื่น ใช้ เอ่อ ใช้ความคิดตัวเองเป็นใหญ่ อะไรแบบเนี้ย ดีชั่วก็รู้แหละ แต่ไม่ทำ หน้าด้าน เออ มันเป็นนิสัย มันเป็นสันดาน เออ มันเป็นสันดาน สรุป เออ นั่นแหละ ก็ไม่พ้นเราหรอกแม่ ไม่พ้นเราอยู่ดีแหละ อืม ถ้าจะทำใจตัดมันก็ตัดไม่ได้ เออ มันตัดไม่ได้หรอก คำว่ากตัญญูอ่ะ มันค้ำคอ เออ ก็ต้องดูแลแกไปจนกว่าจะตายจากกันนั่นแหละ ใครจะตายก่อนตายหลังอันนี้เราไม่รู้ไง เออ ใครจะตายก่อนตายหลังอันนี้เราไม่รู้ เหนื่อยเนาะ เจอครอบครัวแบบนี้ เจอ เจอพี่น้องแบบนี้ มันเหนื่อยจริงๆนะ เออ มีแต่เราแบกอยู่คนเดียว คนอื่นไม่ช่วยเราแบกเลย เออ ไม่ช่วยเราแบก โอเคทุกคนสำหรับตอนนี้นะคะ เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าต่อนะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าต่อในตอนต่อไปนะคะ เพราะว่า กล้องกล้องที่เราบันทึกภาพวิดีโอเนี่ย มันค่อนข้าง จะแจ้งเตือนมาเป็นสิบรอบแล้วแหละว่า เออ มันร้อนเกินไป เออ เครื่องมันร้อนเกินไปให้หยุดการทำงานนะนะ ก็ขอบคุณนะคะ ที่ติดตามรับชมนะคะ ก็ ตอนนี้เป็นคนตกงานไม่มีอาชีพนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ถ้าชอบก็ฝากให้ทิปด้วยนะคะ มีปุ่มให้ทิปด้วยนะคะ ปุ่มขอบคุณนะคะ ฝากแชร์ด้วยนะคะ ทุกคน ก็คือไม่มีงานทำนะคะ มาอยู่เมืองนอกก็ตกงานไม่มีงานทำนะคะ ก็พยายามจะหารายได้โดยการทำ YouTube ทำ Facebook อะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่ามันก็ยอดวิวมันน้อย มันก็รายได้น้อยนะคะ ทุกคน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณที่มารับฟังเพื่อและเป็นกำลังใจนะคะ เอาไว้เจอกันตอนต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย